ສຳພາລະເຮົາໃນນີ້ກະປະມານ 10 ປາຍກວ່າໂລໄດ໋ນີ້.
ໃສ່ເທົ່ານັ້ນເດ້.
ເພິ່ນຊິໄປນຳເຮົານຳຫຼັງເດ້ ເພິ່ນໄປຂາຍບໍ່ຫັ້ນ. ລົດແກ່ອ້ອຍ ລາກອ້ອຍ. ເຈີແຕ່ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງ ໂຕໃຫຍ່ ແຕ່ສາມ ຢ່າງນີ້ເມຍກໍຄືຊິບໍ່ຮ້າຍດອກ ທາງນາຍພານເພິ່ນ. <laughs> ນີ້ຊິພາກັນເຂົ້າປ່າ ພໍດີນັດກັນກັບທີມງານເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ ກໍມີພານໂປ້ ພານຫຸ່ນ ແລ້ວກໍບັວເງິນຊິໄປນຳ ສາມຄົນຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ແມ່ນບັວເງິນນະ ກັບພານໂປ້ວ່າຊິອອກໄປກ່ອນ ເພາະວ່າພານຫຸ່ນແມ່ນເພິ່ນນະຍັງຢູ່ນາ ເພິ່ນວ່າຊິໄປນຳເດ້ ໄປນຳພວກຂ້ອຍຢູ່ຈຸດເດີມຈຸດເກົ່ານັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິປ່ຽນຫວ່າງໃໝ່ ໄປຫາຫວ່າງໃໝ່ ເພາະວ່າເມື່ອວານນີ້ ບັວເງິນກັບພານຫຸ່ນນະອອກໄປກ່ອນ ແລ້ວກໍພານໂປ້ອອກນຳຫຼັງ ປະມານ 11 ໂມງເພິ່ນໄປຮອດຫັ້ນ ພໍດີເຮົາກໍໄດ້ປາແລ້ວມື້ນີ້. ມື້ນີ້ແມ່ນພານຫຸ່ນເພິ່ນຊິໄປນຳຫຼັງ. ສຳພາລະເຮົາໃນນີ້ກະປະມານ 10 ປາຍກວ່າໂລໄດ໋ນີ້ 10 ປາຍກວ່າໂລ ມີແຮ່ ມີມອງ ມີນ້ຳ ແລ້ວກະສິ່ງຂອງທີ່ຈຳເປັນທີ່ເຮົາໃຊ້ໃນການຫາປາ ຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະເຂົ້າເຄື່ອງມືເຮົາ ອຸປະກອນເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີໄຟຟ້າຢູ່ປ່າ ໃຊ້ແຕ່ອັນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະມີບາງຊອກບາງສູບອີ່ຫຍັງເອົາມາເບິດ. ໂອ້ ອັນນີ້ບາດເບິດເນາະ. ເອົາ ຊິເດີນທາງເຂົ້າປ່າອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ທາງໜ້າ ບໍ່ໃສ່ດອກ ທາງຫຼັງມັນຊິຕົກ ມັນຊິເຫ່ຍ ຂອງເຫ່ຍແລ້ວຊິຫາບໍ່ເຫັນນະ ນຳຫາຄືນມັນຍາກເດ້. ໝໍ້ນີ້ ຊິແມ່ນໃນນີ້ເບິດເລີຍ ສິ່ງຂອງເຮົາແຕ່ມື້ວານນີ້. ຮະ ດຽວໄປລຸຍນຳກັນອີກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປຝາກໄປກິນເຂົ້າປ່າ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໝານຫຼືບໍ່ແຫຼະ ເຂົ້າປ່າເທື່ອນີ້. ວານນີ້ 7 ໂມງຮອດເຮືອນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຮອດເຮືອນຈັກໂມງ. ຜົມຫິ້ວໄປເມື່ອວານ. ມື້ນີ້ຊິໄດ້ລົງນ້ຳແຕ່ເຊົ້າອີກ. ເອີ ກິນເດີ ຈັດໄປ.
หาผ่านโป้เพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นน่าจะยังอยู่เฮือนท่าเฮา เอ้ย โอ้ได้แห่ไม้บ่มื้อนี้ โอ้ ได้เผาไม้ พี่ตั้งไหนผ่าน
เข้าตัวเก่าแหละตัวมันขาดนั่นแหละ
เอาลองเผาจ้ะ
ใส่เท่านั้นเอง
เพิ่นสิไปนำเฮาน้ำลังเด้เพิ่นยังอยู่หน้าออกไปทางนั้นเลย
ไปซื้อแต่ให้ไปนะจะเรือหันจะไปหมดเลยบ่
แห่หม่องคือสิแม่นอยู่ในอันนี้ ธงค่อยเบิดดอก
ไปกดเครื่อง นี่เอา ไปซื้อกับตัวนี้ไปนำ
คล้องวะ
ป่ามันสบาย
เอา ถือไปโหลด ตัวใดมันถือไปได้ก็ถือไป รู้สึกว่าข่อยนี่นักหลายเติบจักแห่จักหมองอยู่ในนี่คือสิมีหลายอยู่ดอก แห่คือสิแม่นสี่ซุ่มเลยอยู่ในนี่ บ่ฮู้สิมานหรือบ่พี่น้องเขาไปมื้อนี้ ก็สีหนาวๆแน่แหละแต่เช้ามื้อนี้ นายผ่านบ่วะใส่ว่าสิแกะแบบโอแกะโอ้
บ่ภาพแกะ
แบบตัวที่เช้าเมื่อวานนี่บ่ถอกเมื่อวานนี่บ่ทันได้แกะ อันนี้คือเฮือน นายผ่านโปเพิ่น ปะโถ เหนียวใส่ของเพิ่นนี่ก็คักอยู่ได้นี่ก็ได้ปลาคอมันบ่ตาย ของแท้ คักอยู่เด้นี่
โอ้สุดยอด
นกนูก็หอกกระแตก็ใส่ได้
ได้หมด
นะ <laughs> บ่าวนงถามว่าโอ้จะไปหาแถวใดคือว่าได้หลายแท้เพราะว่าข่อยสิไปเพิ่นว่าโอ้คืออยู่บ่ทะนง
ผู้ใด โอ้สะอายบ่
ถ้าอายหั่น หมานอยู่บ่เด้อยากได้มาหน่อยแบบว่ามันหมานหากินมานะเดี๋ยวนี้
มานได้มาก็สุดมานแหละ
หมานบ่
มานได้
ข่อยอยากได้แนวนี้แหละมันหาอยู่หากินคือแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันหายากลูกหมาหน่อยหากินมาน เอา
โอ้ยกระสอบนี่เล่นกระสอบอย่างนี้ ใส่กระสอบสบาย แต่ใส่ตู้ข้างตู้อันนี้มันมาขาดนะ
มักขาดหลายเนาะ เฮจากกันนำคอยมืดแต่ว่าเมื่อวานนี่
เออ
ยัง มองคอยก็คือใส่บอลเดียวติ ว่าเนี่ยเท่าอันนั้นบ่ ทางหน้าเพิ่น เพิ่นมาซื้อเรื่อยทางนะ โอ้ยกระตารถข่อยจักยามใดมันสิเหี่ย
นี่เบิ่งติ
ย้อนแหย้อนมองนี่แหละ
เบิ่งไปหานี่ก่อน หากระสอบก่อน
พอดีเฮาสิออกไปก่อนมื้อนี้บ่าวหุ่นเพิ่นว่าสิออกแต่หน้าก็สิไปทางสามัคคีเลยเดี๋ยวสิพ้อกันอยู่ป่าอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าให้เฮาท่าคือเมื่อวานนี่ <coughs> บ่ฮู้ว่าเฮาสิมานหรือบ่พี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันมื้อนี้เข้าป่าอีกเป็นมื้อที่สองเมื่อวานนี้ก็เข้าไปแล้วมื้อนี้ไปนำอีกติดใจว่าซั่นตั้งไหนพานเพิ่นว่าไปนำเติมอีกเอาโอกาสนี้ไปเอาช่วงน้ำมันลงเนี่ยโอ้ทำไมได้หลายแท้ไปขายบ่หั่นโอ้
ค่อยตื้อแต่เท่านี้นะ
เออ เออถ้าเป็นไดโน เอ้ออันนี้เดินทางพี่น้องเลย <coughs> เข้าป่าอีกครั้งหนึ่งหวังว่าสิมาอยู่ได้มื้อนี้โอ้มันต้น มันสำปะหลังอันนี้ได้ ที่เข้าสู่เขตไปต่างถิ่น <laughs> ไปทางพุ่นแหละถิ่นผู้วงพุ่นแหละสิไปไกลแน่มื้อนี้ มื้อนี้อากาศก็เป็นสีหนาวๆเนี่ยตอนเช้าเป็นสีหนาวๆบ่ฮู้สิทนหนาวหรือบ่ตอนนี้แม่นอยู่เมืองไชเชษฐาเนาะกำลังสิเข้าสู่เดินทางลงไปทางตัวเมืองสามัคคีไทยแล้วก็สิไปทางเขตเมืองภูวงเนาะมื้อนี้มาสามตัวเมืองเลยข้ามไปก็ไกลพอสมควรเลยแต่ว่าทางเฮาก็มันบ่มีบ่อนลงบ่อนหานะก็เลยว่าไปทางเขตอื่นไปทางถิ่นอื่นโอ้หนาว ชาวบ้านมาแต่ตลาดยามเช้าทางบ้านพวกส่วนหลายจะย่างเอา เอ้ยเป็นตาอยากหมักโม่แท้ นี่หมักโม่ แตงโม แตงโมหวาน เออ เออ เดี๋ยวไป บ้านสามัคคีไทย โอ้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 แม่นอีกแล้ว เลย ไม่บ่ วัวเสียก็มาเนี่ย วัวเสียก็มาสอง น้ำนี่เขาปล่อยเลยนะสิน้ำเสียก็มาช่วงนี้ ยังไร ปล่อยตลอดเลยปล่อยน้ำเขื่อนมันบ่บกบ่แห้ง ว่ามันเป็นช่วงที่เขา เฮ็ดนาแซงแน่ ก็บ่ฮู้ว่า ผ่านหุ้นเพิ่นได้ออกไปแล้วหรือบ่ เพราะว่าเราก็ได้นัดกันว่าเราสิออกไปก็โทรหาแต่เช้าพู้นแหละติดต่อหาเพิ่น แต่ว่า ทางเรากับพานโปเพิ่นว่าสิออกไป ก่อนเพิ่นนะเพิ่นออกบอกเราก็ ให้เราออกไปก่อนว่าให้ นัดกันจุดนัดพบเราก็คือที่ เราไปเมื่อวานนี้แต่ว่าเราย้ายบ่อน ย้ายไปวางใหม่แต่ว่าก็ ส่วนหลายจะเจอแต่รถบรรทุกจั่งซี้เลย
เจ็บตักเลยเด้
ฮะ
คุณ
คือสิไปแหละ เออ คันเพิ่นบ่ทันมาก็บอกข้อยบอกแล้วว่าจุดนัดพบก็อยู่บ่อนเก่า เออ รถใหญ่ รถแก่อ้อยลากอ้อย มันสิแซงได้บ่บัดนี้ กล้าอยู่บ่ <laughs> โอ้ บ่กล้าแซงเด้อบัดนี้ เอา แซงไว้ก่อน บ่อยากกินขี้ไงเพิ่น มีแต่รถแก่อ้อยลากอ้อยนะช่วงนี้เลย โตนะ มันอยู่ในฮู มันเฮ็ดฮู เห็นคนแล้วมันลี้เก่งๆ ปลานี่ แฮงขึ้น โห มันสิมีจักโต มันขึ้นเลย เป็นฝูงเป็นฮู อยู่ในฮู ปลาดุก ปลาดุกมันอยู่เป็นฝูงเนี่ย ตัวเดียวนี่บ่ เฮ้ย ออกมา แฮงเข้า แฮงเข้า สิมีหลายโตจักอันนี้ ใส่ละหัวมัน ที่อยู่ใน จกออกมาก็ย่านเงี้ยงมันปักมือ เอ้า เงี้ย เนี่ย มีหมู่บ่ มันคือออกยาก เจอแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หมดบ่ เบิดเท่านี้ เบิดเท่านี้ นี่ หาโตปลาดุก ได้หาโต นี่เราก็กางเอาปลานี่แล้วก็มันสิมีปลาปลาค่อใหญ่นี่บ่มีไผจับได้ นี่คือเฮาได้แล้วเฮาบ่บอกพรานโปเลย <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่แค่สามแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเฮาได้ โอ้มาสินั่งท่าเบิ่งเพิ่นก่อนเห็นบ่เห็นอยู่บ่ฮะจักปลาบอน
ตัวนั้นบ่จะบอกให้
เออ
ตัวนั้นบ่
บ่ก็ว่าเจ้าหันเห็นอยู่บ่ปลาใหญ่เอ้ยลีอยู่ในแห่เขาว่าจัก
จังหวะจะได้ยินฮะ
ฮะ
จะเห็นไหม
นี่
ซ่า
นี่
แน่
<laughs> บอกแล้วว่ามันต้องเจอแห่ข่อยอยู่เลยเด้ <laughs> ว่าคอยใหญ่คือเก่าแต่น้องว่าแหละเด้มันต้องเจอ
ตัวนั้นตัวน้อยบ่จาก
<laughs> แม่นบ่ยังมีใหญ่อีกบ่มีใหญ่เจอข่อยอีก
มันเหือจังซี่นะไปไข่นี้
ซักด่างติ <laughs> ข่อยเฮ็ดมันข่อยบ่จักดอกว่ามีป่าข่อยดึงจอมขึ้นเลย <laughs> ตัวนี้ตัวน้อยโดดใส่มาแล้วโลด
ขึ้นบอดตัวหนึ่ง
มันออกทางใดล่ะเฮบัดนี้
มัน
กำลังใจคนหากินเด้มันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ว่าแต่มันสิออกทางใดอันนี้กัดแห่กัดนี่
ตัวนี้ตัวน้อย
อ๋อ คือเก่า FC มื้อนี้ได้บ่แฮซ้ำนี่
ได้แล้วเว้ยให้ซ้ำเลย
เนาะคือเก่า มานคือเก่า เอ้ามื้อนี้มานๆเด้ออีต้นกระสังใหญ่นี่
เออ แม่นได้
<laughs> มานกระสังใหญ่ เอาเอาเอาย่านแขวปลาคอนี่มันไว้ลาย
เบิ่งคือสิเบิ่งคักๆตัวนี้บ่โต พออยู่หั่น
สิแม่นแหละ
ใส่บ่แม่นตัวนี้ตัวน้อยเกือบขายให้สีแล้วเว้ย
ซ้ำเจ้าได้เมื่อวานนี้
เออ ตัวนี้ตัวน้อยตัวข่อยได้ยินบางอย่างตัวใหญ่
ปิ้งปลากินข้าวป่ามื้อนี้ <laughs> เอาผ่านโปกัน
โอ้ยเปียกนำแน่ละเออ
เออมันบ่ได้อยู่ในแห่เจ้าบ่เอา
ออกเลย
ตัวใหญ่บ่ในแห่ เออ เอาขอ
ไปทางได้เลย
ให้มีแห้งเด้อเทื่อนี้เด้อ ขึ้นมาแบบมีแห้งโลด
มันสิอยู่ในนี้มันสิมุด
นัดกันกับบ่าวหุ่นคักแน่เพราะว่าสิมา บัดมาฮอดป่านี่เฮาซาขี้เหอะสิขึ้นเลย เพิ่นโทรมาว่าบ่ได้ไปเพิ่นว่าจักเพิ่นขายหยังถามว่าเป็นหยังบ่ได้มาเพิ่นบ่บอกเหตุผลของเพิ่นก็เลยมาแต่ซองมื้อนี้กับนายพรานโป้เพิ่นกินข้าวป่า ปิ้งปลาคือเก่าแต่ละมื้อสองมื้อนี้แหละมากับเพิ่นนี่อันนี้กินข้าวแล้วว่าสิย้ายหมองย้ายบ่อน เอาตาเอา
ออกเลยบ่จะได้
เอา
พอแล้วออกพอแล้วออกไว้ออก
สิแม่นบ่มาน
เป็นน้ำทุนคิดตัวนะ
เจอ เออ ป้าออกแห่ตลอด โอ้บัดนี้กู้หมองเลยเรียบร้อย ป้าเถอะ ย้ายวังใหม่กะสิทันอยู่บ่ลูกพี่
จักทันจักบ่
กลัวสิปลดป่านี่พยานบ่ทัน
บ่ทัน บ่กูดีกว่าเอาบนนี้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
เอา
ยาละ
อย่ามันละ ได้กู้ละเด้
เมื่อแต่หัวบ่เมื่อแต่เว้นก็เมื่อ
เมื่อแต่เว้น ก็สิมาแน่จักหน้อย
อืม
<laughs> บ่มาหลายก็เอาจักหน้อย
อืม
เอา มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแลงนี่เมียก็คือสิบ่ฮ้ายดอกทางนายพรานเพิ่น <laughs>
<laughs>
เอาปลดป้าก่อนบัดนี้เฮาพี่น้อง
เออ สอนเสียงหัวเพิ่นเนาะ
ผิดพลาด ทางเทคนิคทางบ่าวหุ่นเพิ่นตัวโอ้เจ้าพี่น้อง ปีใดฮอดแฮ3ผู้ใดได้ปลาใหญ่ มามื้อนี้ทางนายพรานเพิ่น ว่าสิมา3มาฮอดป้าเพิ่นได้แต่2ผู้หนึ่งตัวเพิ่นว่า เอามันสิบ่ได้เก็บบ่
มาเก็บ
แน่ ประมาณจักโลมื้อนี้วะ
มาสั่งบัดนี้เว้ย
เนาะ อันนี้จะเนี่ยมองใส่นี่สิบ่ได้บ่ 2-3 โล
อืม
หลายเติบอยู่ ของน้อยหมานแต่ปลาน้อย
แซ่ แซ่อันนั้นของขัด
เลือกไหลขัดมันบ่ ล็อกมัน
นี่หรอก <laughs>
<laughs> กุญแจ
อ่ะ
เอามื้อนี้มาน
อ่ะ ไปล้างก่อน
มานคัก
ล้างบ่
เอา ล่าง โอ้คักพี่น้องสิกลับบ้านบัดนี้บ่ได้ลงวังไม้แล้วทางนายผานเพิ่นว่า
เว้นเว้น
สิกลับ เมื่อจากเมื่อแต่เว้นแน่อยากเห็นลูกเห็นลูกเห็นเมียยิ้มแน่ เมื่อกลางคืนเพิ่นว่าบ่เห็นรอยยิ้มของลูกของเมีย <laughs> มื้อนี้ก็สิดีใจแน่อยู่ดอกเมียสิบ่ได้ไปนำหาเพิ่นว่า
โอ้หลายโลดเติบได้
แน่หลายโลเติบเพิ่นว่าเอ้า ได้ฮอดปลาคอใหญ่คือเก่า มานคือเก่าเนาะ
อืมมาคือเก่า
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ่า
พอกัน EP หน้าเฮา เจอกันกับนายพรานพุ่นแหละเฮา
ใส่จะได้ใส่ในถุงแยงไอ้บ่ตัวนี้
อิหยัง
พายเอาบ่
อิหยัง
นี่แหละ
ป้าบ่โอ้ยใส่น้ำเจ้าหั่นแหละใส่ทางหน้าได้บ่
บ้าน ได้
และบ่ใส่ดอกธงแยงไปพี่น้องกลับบ้าน
กลับบ้านเฮา
เอา คลิปนี้ก็สิจบเพียงซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณขอบใจ FC หลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ติดตาม EP ต่อไปพี่น้องสิกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย แน่